เอ่อ วิ่งเรียกบีเปิดไลฟ์ เรียกวิ่งเรียกบีเปิดไลฟ์เอาน้ำมาให้พี่ด้วย สวัสดีสวัสดีครับสวัสดี เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปให้พวกเราก่อนนะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะครับนะกติกาของพวกเราง่ายๆก็แค่ขอความร่วมมือจาก เอฟ ซี ขอความร่วมมือจากลูกเพจทุกๆคนเลยถือว่าทีมงานขอความร่วมมือขอร้องแล้วกัน ช่วยเราแชร์หน่อยนะครับนะใครแชร์แล้วขอขอบคุณนะใครยังไม่แชร์นะแชร์ให้พวกเราก่อนนะนะครับนะ โอเคครับตอนนี้แต่ตอนนี้เข้ามาแล้วนั่งรอกันสักนิดนึงรอให้ทีมงานได้พักดื่มน้ำกันสักครู่เพราะว่าเราไลฟ์ตั้งแต่หัวค่ำยันมาเป็น step step ไปเดี๋ยว ตอนนี้ให้ โจ๊กเกอร์กับเบียร์พักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่ สามพันแปดร้อย คนดูแล้วนะ แชร์ไปแชร์ให้พวกเราก่อนนะดันไปดันไปแชร์ไป เข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ไปให้พวกเราก่อนนะครับนะแชร์ไปแชร์ไป สัญญาณเป็นไงมั่งสัญญาณเป็นไงมั่ง ค้างปะเนี่ยค้างเปล่า ฮัลโหลฮัลโหล ทำไมมันค้างอยู่ที่สามพันแปด ทำไมมันค้างอยู่ที่สามพันแปด เอากลับมาแล้ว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  กลับมาแล้วกลับมาแล้ว มันค้างมันค้างโทษทีโทษที เข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะ มาแล้ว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 ใครค้างกดออกแล้วเข้าใหม่นะค้างแล้วกดออกแล้วเข้าใหม่นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนสวัสดีสวัสดีนะเข้ามาแล้วนะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราก่อนนะแชร์ไปแชร์ไปนะ รอกันสักครู่นะรอนิดนึงนะให้เขาพักดื่มน้ำดื่มท่ากันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวทั้งสองคนเนี่ยจะเดินขึ้นไปข้างบนเลยนะ ขึ้นไป สามสิบชั้นนะครับนะแต่ตอนนี้แชร์ให้พวกเราก่อนแชร์ไปแชร์ไป เหมือนกับสัญญามันเหมือนกับสัญญามันค้างเมื่อกี้เนี่ย กลับมาแล้ว หายยัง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  ไปไปไปดันไปวันนี้นะโรงแรมสามสิบชั้นนะโคตรหลอนโคตรเฮี้ยนเลยพูดได้คำเดียว พูดได้คำเดียว อย่างหลอนอย่างเฮี้ยนนะสัญญาณถ้าเกิดมันอาจจะมีค้างบ้างอะไรบ้างนะเข้าเข้าออกแล้วเข้ามาใหม่ออกแล้วเข้าใหม่หรือไม่ก็แชร์ไว้ที่หน้าหน้าเฟซของของท่านเองนะแชร์ไว้ที่หน้าเฟซของท่านเองนะ เก้าพันสี่ร้อย แล้วแชร์ไปได้ไปดันไป นี่สัญญาณเป็นยังไงวะเนี่ยสัญญาณ
ตรงนี้สัญญาณไม่ดี
อ่ะเดี๋ยวเดินขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า อ่ะเดี๋ยววิ่งมาไอ้จีเก้าไหม
ข้างบนไหน
นี่ตรงนี้เลยมันต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีสัญญาณตรงนี้มีสัญญาณวันนั้นก็เป็นแบบที่ที
โอ้ย
โทษทีโทษทีนะ ข้างล่างสัญญาณไม่มีเอาไฟฉายมาหน่อย
โอ้โหมีแล้วเดิน เดินขึ้นสอง เดินขึ้นตั้งสองร้อย
นะใครค้างนะกดออกแล้วเข้าใหม่นะใครค้างแล้วกดออกแล้วเข้าใหม่นะ โอ้ยสวัสดีนะสวัสดีทุกท่านเลยนะ หนึ่งหมื่นคนดูแล้ว หนึ่งหมื่นคนดู โอเค วันนี้แบบอุ๊ย เงาเหรอ
เงาอะไร
ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง บอกเราด้วยบอกเราด้วย สัญญาณโอเคไหมสัญญาณโอเคไหม
โอ้ย อะไรวะ ขึ้นมาแค่นี้เลยพี่ไหน
เดิน
โหแต่ข้างบนบีไม่มีสัญญาณ
มีไหม
ของบีไม่มี มี ห้าจี
ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างภาพเสียงเป็นยังไงบ้าง
อ๋อปกติ ชัดเจน
โอ้ยเดินขึ้นมาแค่นี้เหนื่อยนะ
รอสักครู่ค่ะรอทีมงานสักครู่
รอสักครู่นะรอทีมงานสักครู่นะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นใจเย็น เข้ามาแล้วนะ
คนเมื่อกี้ กินอิ่มๆแล้วเดินขึ้นมาไหม
เออแม่งจุก เฮ้ย เดี๋ยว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 เราอยู่กันสองคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย แล้ววอพี่ไม่ได้
พี่เรียกเรียกเรียกทีมงานมาก่อน
วอพี่ไม่ได้ขึ้นมาด้วยทีมงานทีมงานใครดูไลฟ์อยู่ใครดูไลฟ์อยู่ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
เชี่ย
คนมันทำไมสวิงขึ้นสวิงลงคนมันทำไมมัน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 เป็นอย่างเงี้ย
ปกติปกติ นี่ปกติชัดแจ๋ว แล้ววันนี้ไม่มีคนเข้ากลุ่มเลย
เข้ามาแล้วนะ
อาจจะเป็นลูกเพจเก่าๆ หรือว่าค้นหาเพจไม่เจอ
เออ
อะไรช่างเถอะ ใครเดินนะ เดี๋ยวขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะคะ ยูฟ่า แปดแปด เอส นะคะยูฟ่า แปดแปด เอส วันนี้ถ้าใคร เอาเอานี้ก่อนดีกว่า กิจกรรม เดือนนี้เดือนนี้นะ ลุ้นรับทองทุกสัปดาห์นะคะ
อืม
ลุ้นรับทองทุกสัปดาห์ แล้วก็มีกิจกรรมมากมายให้ร่วมลุ้นนะคะในช่วงส่งท้ายปี ส่งท้ายปีนี้นะคะถ้าใครกดสมัครเข้าไปเรามีแจกของรางวัลให้ กดไปที่ แอท ที เอช แปดแปด เอส นะคะ ที เอช แปดแปด เอส เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้กดคัดลอกแล้วก็ ไปวางในช่องค้นหาในไลน์แล้วก็บอกมาจากคนเป็นผีคูณสามแล้วส่งมาทางเพจ แคปส่งมาทางเพจเดี๋ยวเราส่งของไปให้ นะคะ มาแล้ว
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่ละนี่แม่งแปลกๆแล้ว
ยัง
เฮ้ย
งามไส้
อ่ะเข้ารายการเลยแม่เปิด
เปิดแล้วเปิดแล้วโอเคบอกสปอนเซอร์แล้วเรียบร้อย
อ่ะเปียร์ถือกล้อง
ไปหาตากล้อง ไป
ไฟฉายไปไหน
ไฟฉายอยู่นี่
นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะไอไอไอพวกจิตวิปลาสนะไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วเออมึงคอยแต่นั่งสแปมชาวบ้านเขาแหละนั่ง แบบอิจฉาริษยานั่งจี้จี้จี้สแปมเขาแหละไม่รู้ว่ามันมันมันเป็นหาอะไร นะอ่ะโอเคต่อเลย เข้ารายการ
สวัสดีครับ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 ยินดีต้อนรับเข้าสู่คนเป็นผีคูณสาม นะนะนะ <laughs> กดไลค์กดแชร์ไปแล้วครับผมและที่สำคัญอย่าลืมไปกดติดตามช่อง
เดียว
YouTube ไปกด Subscribe ที่มัดรวมและคนเป็นผีด้วยนะครับผม
อ่ะเช็คสัญญาณภาพเสียงก่อนนะครับ
ครับผมเสียงชัดไหมภาพดีไหมภาพกระตุกไหมภาพค้างไหมภาพเบลอไหมครับผมเช็คให้ผมเลยครับผมถ้าเช็คแล้วชัดพิมพ์ก็ว่าชัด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 เลยครับผมงดส่งสติกเกอร์นะครับผมน้องๆหนูๆนะฮะดูด้วยความสุภาพ นะสุภาพด้วย
หมาหอนว่ะ
ฮะ ฮะ น้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ
หมาหอนว่ะ ใครค้างใครกระตุกนะครับออกเข้าใหม่นะครับผมแต่ก่อน
ค้างกระตุกว่ามันค้างกระตุกว่ามันแปลกนะเนี่ยสัญญาณเนี่ย
มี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  มีค้างค้างมีคนบอกค้างนาน
อ้าวใช่
สะดุดนะฮะกดแชร์หน้าเฟซสาธารณะนะฮะแล้วก็ออกเข้าใหม่
ไม่มันมีพวกมันมีพวกสแปมอยู่ไง
อืม
มันมีมันมีพวกอีอีพวกตาแดงอ่ะนะคอยนั่งคอยจี้คอยนั่งสแปมอยู่ โรคจิตอืมไม่เอาผลงานมาสู้
ใช่เพราะ
หลายหลายคนใครค้างนะฮะ
สัญญาณเราดีอยู่แล้ว
อืมสัญญาณนะมันดีอยู่แล้ว
มันมันไม่เกี่ยวหรอก ตอนนี้ บรรยากาศ
อืมเนี่ยมันสวิงไปสวิงมานี่ไง
เฮ้ย
หลายคนบอกชัดนะฮะใครบอกชัดใครค้างก็ทุกคนอย่าลืมแชร์ก่อนนะฮะ ถ้าเกิดตอนไหนกระตุกตอนไหนค้างก็ออกเข้าใหม่นะครับผม
ไอ้เหี้ยหมาหอน เออ
แต่ก่อนออกแชร์ก่อนนะครับจะได้ไม่หาย
ครับ
หมาหอนหมาหอนจริงเนี่ย
เนี่ยมันนั่งเนี่ยมันนั่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันนั่งมันนั่งมันนั่งสแปมเนี่ยอีอีเหี้ยเนี่ยมันนั่งสแปมอยู่
เดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวลงไลฟ์แม่งเลยไอ้เหี้ย
ดูเนี่ยมึงเห็นแล้วไอ้สัตว์มึงเห็นชอบกูมึงจะหนาวมึงมีหรือเปล่าไอ้สัตว์มึงวัดกูเปล่าเฮียกูสี่คิงนะลูกแป้งอ่ะมึงรู้เปล่าเฮียมึงตาแดงอะไรแค่ไหนฮะกระโปรงสแปมอะไรทั้งหนาสัญญาณกู
เออ เออ
ห้าจีเต็มปีไอ้เฮีย
เออ ไอ้เหี้ยมึงไม่เอางานมาสู้กันวะ
เออโธ่
มึงไม่เอางานมานั่งสู้วะไอ้เหี้ย
อะไรวัยรุ่น
มานั่งสแปมแม่งนั่นแหละเขาคนอื่นเขาจะนั่งดูกันนั่งสแปมแม่งนั่นแหละ
ฮะ
สวัสดีหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยท่านดู
สวัสดีครับผมขอให้เป็นหนึ่งพื้นหนึ่ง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 หมื่นแช้ร์
ไอ โจ๊กเกอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปพันท้ายกัน ลุย
ลุยเว้ยวัยรุ่น กดไลค์กดแชร์ไป
ไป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 ลุยต่อลุยต่อ
นะ อย่านะ อย่าน้องๆหนูๆที่ดูอยู่ อย่าไปลอกเลียนแบบตามพี่นะหนู ดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกความฮา จะแต่งหน้าทาปากอะไรเต้นหน้าโรงเรียนเต้นไปแต่อย่าทำอะไรห้าวห้าวแบบพี่มันไม่ดี พี่บอกไว้นะจ๊ะ
อืม
ครับก็ส่งสติกเกอร์นะน้องจะทำให้กระตุกกับทุกคน เฮ้ย เฮียยังไม่ไปไหนเลย
จริงไหมวะ
เสียงผู้หญิง
ไป ไปเลยเนี่ยไปไปไหนไปทางไหน
เสียงผู้หญิง เสียงผู้หญิง ไม่รู้สิกล้องกล้อง เอาแล้ว
เอาแล้ว บันเทิงแล้ว
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อม พร้อม
ฟังก่อนเพื่อไอ้เหี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดยังยังยังแบบ งองแงตาลงตาแดงนะเดี๋ยวกูจะบุกพันท้ายนะไอ้เหี้ย
อย่านะอย่านะ อย่านะ เฮ้ยไอ้นี่มันแก๊งไหนวะพี่
The One
โอ้โหนี่เราอะไรคนเป็นผี หมูรู้จักแล้ว เดี๋ยว
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เหลือบเหลือบเห็นโอ้โหใช่เลยเป้
โอ้โหใช่เลยพี่พี่ชัดเลยเนี่ย
ไอ้สัตว์ ใช่เลยชุดของไหว้ชิบหาย อะไรอ่ะน้ำแดงเฮ้ยมีอ้อยด้วย
ไหน
เฮ้ยอ้อยอ้อยอ้อยไอ้นู่นชุด ชุดอะไรอ่ะชุดอ้อยชุดหมาคูเยี่ยอะไรนั่นน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เสียงลิฟต์
เฮ้ยพี่
เสียงลิฟต์
พี่ เดี๋ยว คือ
เสียงลิฟต์
สถานที่นี้ มันร้างแล้วมันไม่มีไฟนะฮะ
เสียงลิฟต์
ไอชิบหาย
ลิฟต์เว้ยเฮ้ย
test วอเฮีย test วอมีเสียงลิฟต์
ไม่ส่งสติกเกอร์กันนะครับผมมันจะทำให้ หลายๆคนภาพกระตุกค้างนะครับใครที่ไม่รู้
Test วอ test วอ test วอ
test วอเฮีย test วอมีเสียงลิฟต์เฮีย
ก็ก็ ใครไม่รู้ก็แจ้งด้วยนะครับผมว่าไม่ส่งนะ
ไปไปไปลุยต่อลุยต่อลุยต่อ
ไป ลุย
ลุยแล้วมึงก็เล่นเหยียบเครื่องเซ่นไหว้เขาแล้วชิบหาย
เส้นผมเส้นผีอะไรเนี่ยออกมาเลยนะ ทุกดวงวิญญาณนะครับผมที่อยู่ที่นี่นะฮะ
ไอเสียงผู้หญิงเมื่อกี้ด้วยออกมา
ก่อนที่พี่พูดมีเสียงฮึ พี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะ ลูกเพจคอมเมนต์อะไรวะเดี๋ยวก่อน หนูเห็นผู้ชายยืนตอนที่พี่ผู้หญิงพูดว่าผู้ชายเด็กก็บอกว่าอยู่สองคน
เฮียไม่ยุ่งเฮียก็ไม่ยุ่งกับใครนะอย่าให้เฮียอาละวาดนะกูไม่สนนะหน้าอิฐหน้าพรมอ่ะเฮียเดี๋ยวจะล่อให้ด้วย
เอาแล้ว
เดี๋ยวบ้านเป็นรูเดี๋ยวบ้านเป็นรู
เฮ้ย มึงยิงเพจ
เอาเอาอีกแล้วไอ้เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครนั่งวะ
ไม่มีนะ
จะหายนี่ไหวปะเนี่ย เดี๋ยว อันนี้ไหวปะเนี่ย
ไม่รู้ ไอ้กูเพิ่งเพิ่งขึ้นมากับมึงสองคนเนี่ย เฮ้ย
เนี่ยเมื่อกี้มีใครนั่งหลังทีวีวะ ฮะ
กูไม่เห็น
ไป ได้ของแล้ว
อย่าอย่าอย่าไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียกูมีไฟฉายกูไม่ส่อง พี่เบียร์
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยนะฮะ
คืออะไรวะ
ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ก่อนใครกระตุกใครค้างคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
อะไรเนี่ย
ใครกระตุกค้าง ก็กดแชร์หน้าเฟซเป็นสาธารณะแล้วก็ออกเข้าใหม่นะครับผม
พี่ครับอยู่ไหนกันหมดครับ เมื่อกี้เล่นแสบเมื่อกี้มึงเล่นกัน
ผีผู้หญิงผีผู้ชายผีเด็กผีตายห่าตายโหง นะ ที่อยู่ที่นี่นะสัมภเวสีทั้งหลายนะ อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศล
เฮ้ย
ออกมานะเอาแบบเป็นตัวเลยเด้อ
กูไม่มีบุญกุศลเว้ย
ว่าเวลาเดินทางออกจากบ้านน่ะต้องระวังต้องระแวงนะไม่ต้องเจอแบบเนี้ย
ไอ้เป้เงาใครอ่ะ
บอกแล้วกำลังจะพูดกำลังจะพูดกำลังจะพูดเห็นไหมผมกำหมัดอยู่จะต่อยแม่งเลย
เงาใครอ่ะแวบๆเลยอ่ะ
ใครครับ ไม่มี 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 ไม่
เอ๊ะกูได้ยินเสียงผู้หญิงอีกแล้ว
ไม่ เดี๋ยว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 
คนสู้เขาไม่ได้เหี้ยนั่งสแปมนั่งคอยสแปมคนสู้เขาไม่ได้คอยนั่งสแปมชาวบ้านเขาอ่ะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงอีกแล้ว
กูว่ามันไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย อันนี้ของเครื่องเส้นมั้ยน่ะ
ไหนอีกอะ
เนี่ยที่ผม
อะไรอะเครื่องเส้นอะไรมันเยอะแยะไปหมด
ไม่ใช่ที่ผมเตะอะเก้าอี้นี้มั้ยน่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้า
ไม่ใช่
พูดเป็นหนัง
เก้าอี้มันมีหลายตัว
กลางแปลง ใช่เหรอ อยู่ไหนกันจ๊ะจะตายโหงตายห่าอะไรพูดมาเหอะ
เฮ้ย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 
อะไร
เสียงคนเดินเสียงคนเดินไอ้เป้
ใคร ไหน พลาดเหรอวะ
เสียงคนเดินย่ำเท้าเลย
อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่นี่วะ เครื่องเส้นอยู่นี่นี่วะ เอ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์ตอร์ปิโดไอ้เหี้ย พี่หาใคร
อย่านะอย่าก้าวลงมานะ มึงอย่าก้าวลงมานะถ้าเป็นคนหรือผี
ก้าวลงมาเลย มา มอง เสียงใคร
อะไรผ่านหน้าไปวะเมื่อกี้นี้
อะไร อะไร เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยไอ้ยิบหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยข่าว
โอ้ย ไอ้สัตว์ค้างคาวโอ้ย
โอ้โหย
ชัดแล้วชัดแล้วโดนแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนแบ็คแมนแล้วมึงโจ๊กเกอร์ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสู้ไม่ได้หรอกไอ้ห่า
มึงโดนแบ็คแมนแล้วมึง
เพราะว่า skill สองมันติด stun เฮ้ย ใครเดินตัดผ่านรูไปวะพี่เบียร์ห้องนี้ห้องไหน
เขาล็อกเขาล็อกไว้เขาล็อกไว้เขาล็อกไว้
อ๋อ เฮ้ย พี่
ขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นไหมมึงเห็นขาขึ้นไหม มึงเห็นขาขึ้นไหมมานะฮะวิญญาณสัมภเวสีทั้งหลาย จงปรากฏเด้อเฮ้ย
เฮ้ย ใคร
โอ้ยรอด้วย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยใครใครเดินใครเดินใครเดิน
เฮ้ย
โอ้ย
อะไรอะไร เฮ้ยเฮ้ยมันไปได้ปะเนี่ย
ไม่รู้ ผมไม่เคยมาผมจะรู้ไหมพี่ เสียงอะไรวะ
เฮ้ย
พี่
ไอ้เป้
ใครครับ ดวงวิญญาณดวงไหนครับ เฮ้ย
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
งามไส้อะไรเหี้ย ออกมาเลยครับมา เร็ว เฮ้ย
เฮ้ย
อีเดี๋ยว ตรงไหน
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไปไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อน
เดินไป เฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจเก้าอี้ นอนอยู่ เสียงใคร พี่ครับ ช่องตันไม่มีอะไร
ไปไป ไปต่อ
ไปลุย เอาให้ครบสามสิบ
มึงฮึบ่อยจังวะมึงฮึบ่อยจังวะเป้
หลังใครแวบๆวะ โอ้ย กูว่าแล้วใครเดินไป มันไม่มีลมนี่
โอ้ย
มันไม่มีลมนี่
ยังแกว่งอยู่เลย ไอ้เป้เอาดีๆนะมีคนบ้าง เฮ้ย
เฮียกินเหรอวะพี่เบียร์ดูหลังด้วย เดี๋ยวดูห้องน้ำก่อน ดูห้องน้ำก่อน ดูหลังมีใครเดินมาเปล่า เอาชัวร์ๆนะ
ไม่มี
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยกดแชร์ไป กดแชร์ไป เหี้ยพี่มันเริ่มแรงขึ้นแล้วเฮ้ย
ลมเบาเป้ลมเบา กูว่าลมนะ
โอ้ย
อะไรอะไรเป้ อะไรอะไร
เฮีย ใครยืนว่าหน้ามีครึ่งเดียว ซีกเดียวอ่ะยืนอยู่อ่ะ ผู้ชาย
เอาดีๆเอาดีๆแล้วมันมีใครไหม
อะไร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 โจ๊กเกอร์อะไรอะไร
แล้วมันมีใครไหม แล้วมันมีใครไหม
เห็นผู้ชายยืนอยู่ซีกเดียวครึ่งซีกอะพี่
เอากล้องไปดูเอากล้องไปดูเอากล้องไปดู
มัน ไอตอนที่ผมที่มาหายไปแล้ว
เฮ้ย
ไอ้
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
เนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย ซีกเดียวเลยไอ้เหี้ยหลอนเลยกู
เอาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว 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 อะไรวะ ใครครับ
ไอ้มือโผล่มือโผล่ ไอ้เป้กล่องอะไรกล่องอะไรจัดการเคลียร์ดูเคลียร์ดูกล่องอะไร
เฮ้ย ไม่มี ไม่มีอะไร
ใครอะ ใครไอ้เป้ ใคร
ใครครับ ขอให้ออกมาเลยนะครับ ออกมาเลยนะ เร็ว พี่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เสียงเด็ก
ใช่เด็กร้องปะวะ
เฮ้ยหน้าจอค้างเปล่าหน้าจอค้างเปล่า
ไม่ค้างแต่ลูกเพจบอกกระตุกเพียบเลย
ค้าง ไม่ค้างเฮียแต่ลูกเพจบอกว่ากระตุกเพียบเลย ออกมาเลยนะครับดวงวิญญาณสัมภเวสีผีตายโหงตายหาที่อยู่ที่นี่ ที่ยังไม่ไปเกิด อยู่ไหนกันหมดวะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย
เฮีย
พี่ ตอนนี้
ที่ไหนที่ขึ้นไป
บอกเดี๋ยวพี่ขึ้นไป
เฮ้ย
เฮ้ย งามไส้แล้วพี่
ไอ้เป้ ไอ้เป้ไอ้เป้ รอกูด้วย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เป้
เหี้ยไปทางไหนล่ะ
เฮ้ยไอ้เป้ไอ้เป้มาช่วยกูก่อน
นะบอก เอฟ ซี อย่าเพิ่งไปไหนนะ
ใครใครวิ่งตามมา
มีคนวิ่งตามมีคนวิ่งตาม หน้าจอค้าง
พี่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนะ ตอนนี้ค้าง โอ้ย
ค้างเลยใช่ไหม
กระตุกกระตุกแล้ว อยู่ชั้นสามเราอยู่ชั้นสาม
มา มาเลยพี่
วอวอบอกเฮียดิให้ให้ลงไปหาเปล่า ให้ลงไปหาเปล่า
ให้ลงไปหาไหมเฮีย ขึ้น
ชั้นไหนชั้นไหนกำลังขึ้นไป
ชั้นอะไร
ชั้นสามชั้นสาม
ลงมา
อยู่ชั้นนั้นแหละอยู่ชั้นนั้นแหละ
โอ้ เดี๋ยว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  ได้ยินเสียงเด็ก เดี๋ยวลูกเพจรอสักครู่นะฮะเช็คภาพสัญญาณเสียงก่อนเดี๋ยวมันจะหมดอรรถรสนะครับผม
อ่ะลงลงลง
ให้ดูอย่างราบรื่น
ลงไลฟ์ลงไลฟ์ก่อนบอกบอกลูกเพจบอกลูกเพจก่อน
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะฮะเดี๋ยวขอเช็คสัญญาณภาพและเสียงตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเจอกันต่อไม่นานครับแป๊บเดียวอย่าเพิ่งหนี
ครับ
นาทีเดียวนาทีเดียว
ไปนะฮะแป๊บเดียวนะครับผม
อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ